นิสัยคือสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป สวัสดีค่ะ ครูดาว All Around You มาแล้วนะคะ สวัสดี คนมีคู่ลัคนาราศีเมษทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบ เมษายนสามารถดูได้นะคะ การแบ่งวันที่ราศีครูแบ่งแบบตะวันตกค่ะ สามารถที่จะดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์ หรือเลือกเอาที่ตรงกับตัวท่านเองได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งวันที่แบบไทยหรือตะวันตกก็ตามแต่ เพราะว่านี่คือคลิปการอ่านไพ่โดยทั่วไป เราไม่ซีเรียสในเรื่องของการแบ่งวันที่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนมีคู่ คนมีความรักแล้ว แต่งงานแล้ว และเหมาะสำหรับคนที่มีประเด็นในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วขอให้เลื่อนผ่านไปไม่ต้องดูนะ เดี๋ยวจะกลายเป็น mindset ที่มันไม่ดีนะคะ ดูไพ่เป็นแนวทางเท่านั้น เพราะว่าคนเรายังมีวันเดือนปีเกิดเป็นของตัวเอง มีดวงดาวที่โคจรบนท้องฟ้าณปัจจุบันนี้ ทำมุมกับดวงดาวในวันกำเนิดของคุณด้วยนะคะ ครูจะเปิดไพ่ในฝั่งของคุณและคนรักของของคุณนะคะ เรื่องราวทั้งสองฝั่งสามารถที่จะสลับกันได้ด้วย เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ มาดูกันค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่สิบใบค่ะมาดูสถานการณ์ทางด้านฝั่งคนรักของคุณกันบ้างนะคะ สถานการณ์ของเขาจะเป็นอย่างไรนะคะขอไพ่สิบใบนะคะขอไพ่สรุปสามใบค่ะมาดูกันค่ะว่าไพ่ตัวตนคุณจะเป็นไพ่อะไรนะคะ ไพ่สองดาบเป็นไพ่ตัวตนของคุณ โอ้โห The Emperor สองไม้เท้า ราชาถือไม้เท้า เด็กถือเหรียญ The Hierophant The Sun ว้าว ว้าว โอ้โห เก้าถ้วย ห้าถ้วย แล้วก็ Judgment นะคะ ที่ครูว้าวๆไม่ใช่อะไร ไพ่ตำแหน่งที่นะคะ อยู่บนสุดจะเป็นไพ่เมเจอร์ตั้งสามใบนะ ไพ่ตัวตนคนรักของคุณได้ไพ่ราชาถือดาบ สิบไม้เท้า ราชินีถือเหรียญ สามเหรียญ ราชินีถือดาบ เอาละสิ เอาละสิ เก้า เก้าไม้เท้า ขออภัยเก้าดาบ แล้วก็ราชินีถือไม้เท้านะคะ Hangman โอ้โห Devil แล้วก็ หก หกไม้เท้า เกิดอะไรขึ้น ตะลึงตะลึงเลยค่ะครู เออนะ คือไพ่ตัวตนของคุณกับคนรักของคุณนี่แบบ ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณได้เป็นไพ่สองดาบ สองดาบ สองไม้เท้า อืม คือช่วงเวลาเนี้ย ครูว่าคุณค่อนข้างที่จะแข็งนะ นะ ต้องระมัดระวังไว้ด้วย คือตั้งแต่วันที่ สิบหก เป็นต้นไปเนี่ยนะ คือใจคุณเริ่ม เริ่มที่เหมือนจะ <laughs> เริ่มแข็ง เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เริ่มที่จะแบบไม่อยากรับฟังอะไรเขา แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องระมัดระวังนะคะ ว่าคุณอาจจะมีแนวโน้มที่ จะต้องได้มาพูดมาเคลียร์อะไรกันกับคนรักของคุณแล้วจะเกิดเป็นประเด็นกันมาได้นะ ที่รักของครูคือ มันมีช้อยมันมีทางเลือกอยู่ก็คือสองดาบสองไม้เท้าเนี่ยนะคะ คุณมองไปที่อนาคตของคุณแล้วคุณก็เลือกที่จะทำอะไรตามใจคุณมากๆนะช่วงเวลานี้นะคะสำหรับชาวเมษก็คือ ได้ไพ่ The Emperor The Hierophant แล้วก็ The Sun โอ้โหแบบ ซุปเปอร์เลยที่รักของครูคือ แข็งอะไพ่ค่อนข้างที่จะแข็งอะนะคะ คือจะยึดเอาความรู้สึกความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วล่ะนะคะ คุณค่อนข้างที่จะ เรียกว่าเหมือนมีสติ <laughs> เหมือนมีสติที่จะเลือกที่จะทำอะไรเพื่อตัวเองนะคะ ทำอะไรให้มันดีที่สุดสำหรับตัวของคุณเอง แต่ว่าทีนี้ว่าการดึงสติของคุณนั้นมันเหมือนกับ บางทีมันก็ดึงมาจนเกินไป มันจะตึงจนเกินไปนะที่รักของครูของครู คือบางครั้งคุณก็อาจจะกลายเป็นคนที่แบบ ครูต้องใช้คำว่ายังไงดีอะ คือเหมือนจะมีเหตุผลนะ แต่ก็มีความเป็นเด็กอยู่ คือได้ไพ่ The Hierophant ไพ่ The Emperor ดูเหมือนจะ ดีนะ <laughs> แต่บางครั้งคุณก็ <laughs> คือมีความเป็นเด็กในตัวของคุณเองอยู่ด้วย ความคิดของคุณค่อนข้างที่จะ คือแข็งๆอยู่พอสมควร ก็คือเอา เอาตัวเองอะ เอาแต่ เอา เอาความคิดความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้ง เออ เอาแต่ใจตัวเองในช่วงเวลานี้นะคะ และที่สำคัญก็คือคุณค่อนข้างที่จะ เหมือนแบบ อยากจะพูด อยากจะเคลียร์ อยากจะตกลงกับ คนรักของคุณให้เข้าอกเข้าใจกันนะคะ ไม่ใช่เป็นในเรื่องของการชวนทะเลาะแต่ความตั้งใจที่คุณมีนั่นนะอาจจะสร้างประเด็นกันมาได้นะสำหรับคนรักของคุณอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดนะคะ เขาอาจจะเหมือนกับว่า ไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณกำลังสื่อสารกับเขาอยู่นะ และพอไม่เข้าใจปุ๊บคุณก็งอนเขามาน้อยอกน้อยใจว่าสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณปรารถนานี่คือหวังดีในความสัมพันธ์นี้นะ นะเออคือคุณปรารถนาที่ อยากจะเคลียร์ใจ อยากจะเอ่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันลงตัวมันลงล็อกอ่ะเป็น คือไปทิศทางที่มัน เหมาะที่มันควรอ่ะจะให้คุณทำอะไรอย่างเงี้ยก็บอกกับคุณมาแต่เพียงแต่ว่า คุณจะทำในสิ่งที่คุณทำได้เท่านั้น อะไรที่คุณทำไม่ได้คุณก็จะไม่รับปากเขานะคะ ทีนี้ว่าความความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ที่มันมีอยู่ได้เด็กถือเหรียญแล้วก็ judgment ตรงเนี้ยนะ มันจะมีที่ที่บอกว่ามันมีการที่จะกลับมาพูดกลับมาเคลียร์กัน แต่ทีนี้ว่าการพูดการเคลียร์ของ ของคุณเนี่ยตรงนี้ที่ครูเห็นมันอาจจะมีอีโก้มีทิฐิหรือว่าที่ครูบอกแล้วบางครั้งก็มีเหตุผลบางครั้งก็แปลสภาพกลายเป็นเป็นเด็กได้ คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะปกป้องความรู้สึกของตัวของคุณเองก็ได้นะคุณไม่ต้องการให้ คนรักของคุณมาทำร้ายคุณอีก แต่การปกป้องของคุณตรงนี้มันอาจจะเป็นการทำร้ายคนรักไปอีกทีนึงหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะเขาเรียกว่า ครูจะใช้คำว่ายังไงดีอะ <laughs> แล้วจะหาคำพูดคือ มันเหมือนกับ ไม่รับรู้ไม่เอาอะไรใดๆทั้งสิ้นเออถ้าหากว่าเขาจะ มาโทษว่าคุณน่ะเป็นฝ่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคุณก็จะไม่ยอมรับนะคะเพราะว่า The Emperor ผิดได้ซะที่ไหนล่ะ ผิดได้ซะที่ไหนล่ะนะคะทำอะไรผิด ไม่ไม่ผิดอะไรประมาณนี้นะคุณจะปฏิเสธอ่านะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ครูบอกแล้วว่าเป็นการเข้าใจผิดนั่นเองคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่ได้ผิดอะไรนะคุณต้องการอธิบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะฝั่งคนรักของคุณก็แข็งนะไพ่ตัวตนของเขาได้ ราชาถือดาบแล้วก็ มีราชินีถือดาบ แข็งเย็นชาแล้วเขาก็จะโต้กับคุณเหมือนกันเขาก็จะแบบ เหมือนกับว่า คือเขาก็ไม่ได้รู้สึกผิดอะไร เออนะคะเขาก็จะไม่รับฟังคุณถึงแม้ว่าเขาจะแสดงการรับฟังนะแต่เขาก็คือฟังเฉยๆ ทำไม่ทำอีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างนี้แล้วก็มี Devil ตรงนี้นะเห็นไหม Devil แล้วก็ เก้า ดาบอ่านะคะเขาจะมีอารมณ์หงุดหงิดขุ่นเคืองอะไรได้ง่ายบางทีเขาแสดงออกเป็นอะไรเชิงลักษณะแบบ เขาเรียกว่าแข็งแข็งเฉยชาเย็นชาไม่ตอบโต้อะไรใดๆกับคุณแต่พอเวลาที่เขาจะพูดมาทีนึงเหมือน ตั้งใจที่จะทำให้คุณอะแบบ เจ็บไปเลยอะไรประมาณแบบนี้นะ มีไพ่แฮงแมนนะคะแฮงแมนแล้วก็ เก้า ดาบ มีหกเหรียญ ดีวิลเนี่ยครูว่า คือ ทางฝั่งเขาค่อนข้างที่จะคลุมเครือพอสมควรนะคะว่า คือเขายังอยากมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่และนะคะความรักที่มันมีประเด็นก็อย่างที่บอกแล้วเนาะเรื่องคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สำหรับคนที่มีประเด็นคือทางฝั่งเขาอะ มีเรื่องบุคคลอื่นเข้ามาแทรกเข้ามาซ้อนแล้วก็ ยังคงมีประเด็นที่ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยอะไรได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะของคุณกับเขาหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ฉะนั้นมันก็เหมือนเป็นลักษณะของการที่จะกระเตงซ้อนมอเตอร์ไซค์ซ้อนสองซ้อนสามกันอยู่อย่างนี้นะคะ เขายังคงเป็นอยู่อย่างเงี้ยเขาจะไม่ทำอะไร <laughs> เขาก็จะไม่ชัดเจนกับคุณเขาจะจะคลุมเครือแบบนี้นะคะ อ๋อแล้วที่สำคัญก็คือเขาทำอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณไว้อยู่เขาวางแผนอะไรไว้อยู่เพื่อให้คุณยังอยู่กับเขาอยู่อะนะคะเขากำลังวางแผนอยู่และเขาก็จะกลับมาด้วยนะ ถ้ามีการทะเลาะกันเนี่ยเป็นไพ่หก ไม้เท้าสิบไม้เท้านี่คือถูไถกันอย่างเต็มที่ ถูไถจริงๆจังๆอันที่รักของครูแล้วที่มันที่ครูเป็นห่วงก็คือเรื่องของการที่กลับมาแล้วจะมาไฟกันอะที่รักของครูครูเป็นห่วงนะ มีไพ่ของความเป็นคู่กันก็คือไพ่ราชินีถือไม้เท้าในฝั่งเขาและไพ่ราชาถือดาบในฝั่งของคุณนะคะ ทีนี้ว่าคุณกับเขาจริงๆแล้วด้วยใจจริงก็มีเหตุมีผลกันนั่นแหละแต่พอมาพูดมาคุยกันแล้วมันกลับกลายเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันอะ คุยกันคุย เรื่องเดียวกันแต่นะ แต่เข้าใจกันคนละอย่างเนี่ยนะคะฉะนั้นการสื่อสารนะคะไพ่เนี่ยขึ้นมาในเรื่องของการสื่อสารที่รักของครูไพ่ดาบก็เป็นไพ่ของการสื่อสารอย่างหนึ่งนะคะ นั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารดีๆนะ judgment นะคะระมัดระวังในเรื่องของการขุดเรื่องเก่าเรื่องเดิมเอามาเคลียร์ในที่รักของครูแล้วพลังงานของทางด้านฝั่งของคุณมันค่อนข้างที่จะทิฐิอีโก้สูงด้วยนะคะคุณคุณจะยึดอะไรที่มันถูกต้องแข็งมากเลยอ่ะ คุณบอกอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องก็จะไม่ยอมเนี่ยฉะนั้นต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ ไพ่สรุปได้เป็นไพ่ The Star เก้าเหรียญและเจ็ดเหรียญนะสถานการณ์ในช่วงนี้ของคุณนะคะก็จะมีแนวโน้มที่ ต้องค่อยๆพูดต้องค่อยๆค่อยๆคุยกันแล้วแหละถึงจะนะคะหันหน้ามา คือเหมือนคนคนละครึ่งทางไม่งั้นนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ยังเหมือนกับว่าเท็กซ์ข้อความหากันหรือพูดคุยกันถามคำตอบคำอะนะคะต้อง ต้อง บริหารอารมณ์นะคะ ดีๆนะที่รักของครูจัดการในเรื่องของอารมณ์ให้ดีๆ ไม่อย่างนั้นก็กลายเป็นว่าหยิ่งอะนะคะ เป็นไพ่เก้าเหรียญอะ คิดว่าตัวเองก็ไม่มีเขาก็ก็ได้ หรือเขาอาจจะคิดว่าไม่มีคุณก็ได้ คือมันหยิ่งยิงยิงยิง แต่สุดท้ายแล้วก็มาเสียใจเสียดายทีหลังว่าเนี่ย ไม่น่าเลย และที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าปล่อยเวลาของการขุ่นเคืองหรือการโกรธกันน่ะให้มันนาน เพราะว่ามันจะเป็นการก่อม็อบขึ้นมาภายในใจ หรือว่าอาจจะเกิดความไม่ไว้วางใจกันในความสัมพันธ์ และที่สำคัญก็มันมีเรื่องปม ปมในเรื่องของความลับซุกซ่อนไว้อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักของคุณนะคะ ต้องแบบ นะที่รักของคุณบางครั้งการรอคอยในเรื่องของความชัดเจน อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าไพ่อะ แฮงแมนมันเกิดขึ้น แล้วก็ไพ่สังฆราชเกิดขึ้นด้วย นั้นต้องสงบสติอารมณ์ดีๆ ช้าๆ ได้พระเล่มงามที่รักของครูนะคะ ช้าแต่ชัวร์นิดนึง เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาเรื่องของเวลาที่มันช้าใช้เวลานานนะ แฮงแมนกับ The Hierophant เนี่ยนะคะ บางทีแบบการที่อยากจะได้คำตอบแบบรวดเร็วทันใจในช่วงเวลานี้ก็อาจจะไม่ใช่เนาะนะคะ มาดูกันค่ะว่าจักรวาลอยากจะบอกอะไรกันกับคุณนะคะ ว้าว The Emperor Hangman แล้วก็ โอ้ ว้าว หก ดาบ ดูซิ อืม เอาล่ะจักรวาลอยากจะบอกกับคุณว่าการที่คุณกับเขานะคะ อยู่ในช่วงเวลาของการห่างกันเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้รู้สึกถึงคุณค่า ในกันและกัน และเป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะ จะได้รู้ว่า บางครั้งในเรื่องของการที่อยากจะ ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามที่คุณต้องการนั้นน่ะ มันไม่ได้ อ่านะคะ จักรวาลบอกว่า ฉะนั้นในช่วงเวลา ที่คุณกับเขาได้ห่างกัน มันคือช่วงเวลาที่คุณน่ะ ต้องเรียนรู้ และเข้าใจในอีกฝ่ายหนึ่ง บางครั้งในเรื่องของ เอ่อ การทำความเข้าใจในที่รักของครู มันต้องใช้เวลานะ ใช้เวลา บางคนเรียนรู้กันมารู้จักกันมา คบหากันมาแต่งงานกันมาเป็นสิบปี แต่ไม่รู้เลย นะว่า คือเหมือนเหมือนมองไปที่ไปโฟกัสไปถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น แต่ไม่ได้เข้าใจ ไม่ได้เข้าใจกับความเป็นเขากับความเป็นคุณน่ะแต่โฟกัสแต่เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นถ้าหากช่วงเวลานี้ถ้าจะเป็นไปได้นะ มามองกลับมาหันมามองตัวเองนิดนึงสำรวจตัวเองนิดนึง ว่าจริงๆแล้วตัวเราเอง ก็มีข้อบกพร่องอยู่ไม่ได้เป๊ะไปทุกอย่าง <laughs> ไม่อย่างนั้นคุณจะรู้สึกว่าคุณตัวคุณของคุณอะใหญ่โตมากเลยเหมือนคุณจะต้องให้คนรักของคุณมาหมุนรอบตัวคุณอะ <laughs> คุณต้องเป็นจักรวาลของเขาทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณต้องการเป็นหนึ่งเดียวต้องการเป็นคนเดียวสำหรับเขาแต่แท้ที่จริงแล้วบางครั้งบางคราวมันเหมือนว่าเรา เหตุการณ์หรือว่าโชคชะตามันผลักดันทำให้เราไปเจอเจอกับสถานการณ์ที่เราไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวนั้น คุณจะทำยังไงกับสิ่งที่คุณต้องการอย่างที่ครูบอกแล้วว่ามันไม่มีอะไรที่ มันจะสามารถที่จะเป็นไปได้ดังใจคุณทั้งหมดเลยนะคะนั้นคุณจะรู้สึกกับตัวเองไงคุณไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวแต่คุณอะรู้สึกตัวเอง ว่าอย่างไร รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าไหม หรือว่ารู้สึกตัวเองสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเอง เอ่อเป็นคนที่ คือ ไม่ได้ได้ได้ด้อยด้อยค่าไม่ได้ด้อยค่าเพราะว่าเขาไม่ให้เราเป็นหนึ่งเดียวของเขาอะนั่นแหละขึ้นขึ้นอยู่กับความคิดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ที่รักของครูที่มันเป็นชีวิตของมนุษย์โดยทั่วไป ที่มันดำเนินไปมันเกิดขึ้นจากความคิดความคิดเป็นบ่อกเกิดแห่ง อารมณ์และความรู้สึก และมันจะกลายเป็นการกระทำ อย่างที่ครูบอกตั้งแต่แรกว่านิสัยอ่ะ เป็นสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณนั่นแหละนะคะฉะนั้นถ้าคุณจะกำหนดนะสิ่งที่มันจะเป็นไปในความรักความสัมพันธ์ของคุณคุณต้องมากำหนดนิสัยของตัวของคุณเองก่อนว่าคุณมีนิสัยยังไงคุณคิดยังไงคุณรู้สึกยังไงคุณทำอย่างไร นั่นแหละนะคะ คือเรื่องโชคชะตา มันปฏิเสธไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าครูเรียนรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์มาหรือเรื่องวาระแห่งกรรมมาแล้วกันเนาะ ว่าชีวิตของเรามันถูกลิขิตมีเส้นทางเดินของมันแล้วนะคะเรื่องราวที่มันเกิดเกิดขึ้นน่ะมันถูกกำหนดไว้แล้วแต่ คุณน่ะ จะเลือกทำแบบไหนมันขึ้นอยู่กับตัวคุณ ชีวิตของคุณสมมติว่าคุณน่ะต้องเดินทางไปเชียงใหม่ นะคะคุณไม่ได้เดินทางไปขอนแก่นอย่างแน่นอน คุณต้องเดินทางไปเชียงใหม่ชีวิตของคุณน่ะ ในระหว่างทางที่คุณน่ะเดินทางไปเชียงใหม่ และคุณเจอเจอกับเหตุการณ์ฝนตกน้ำท่วมแดดออก ตรงนั้นนั่นแหละที่คุณจะสามารถที่จะกำหนดได้ว่าคุณจะเลือกเอ่อหลบฝนหรือตากฝนหรือตากแดดหรือเดินหรือวิ่งหรือขึ้นรถทัวร์หรือว่า คุณ <laughs> จะขี่ม้าไป หรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปขึ้นอยู่กับตัวคุณทั้งสิ้นนะคะนะครูฝากไว้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ครูก็สวมใส่ ชุดนะคะ เสื้อของ เผ่าชนเผ่า ชนเผ่าลาหูนะคะ ชนเผ่า ที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทยด้วยนะ ถ้าใครอยากทราบก็ลองไปเสิร์ชใน Google ดูก็ได้นะคะ เป็นชุดชนเผ่าลาหู เป็นชุดที่ครูชอบนะคะ ครูชอบ เอ่อ ในการ เอ่อ คือ คือเขาเรียกว่าปัก ปักเย็บสอยอะไรของเขาอ่ะ อ๋อ แล้วก็ มี เขาเรียกว่าไง มีความโดดเด่นอยู่พอสมควรนะคะ เอ่อ ลองไปศึกษาในเรื่องของชนเผ่าหลายๆเผ่าดูก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวครูก็จะทยอยใส่นะคะ หลายๆชนเผ่ามาให้ดูนะ ฝากไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องครูดาว All Around You ด้วยดีเสมอมา สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเผื่อมีคลิปอัปเดตใหม่ๆจะได้ตามกันทันค่ะ และถ้าใครสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับครู ข้างล่างใต้คลิปนี้ก็มีรายละเอียดค่าครูเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ยูเรเนียน โหราศาสตร์ไทย เลขเจ็ดตัวเก้าฐาน พยากรณ์ศาสตร์ไพ่ไดโร่นะคะ ก็ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ มาจองคิวดูดวงกับครูเพิ่มเติมได้ ขออวยพรให้กับทุกท่านมีความสุขความสมหวังในความรัก ขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัย ขอโชคดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย